โอเคนะฮะทุกคนมาอยู่กับช่อง Mine Nadao คนเดิมนะครับกับผมอีกแล้วนะครับ คุณเจนะฮะ และในคลิปนี้เราไม่ได้มาเล่น RoV นะครับเราจะมาเล่นเกมเก่าเกมโปรดผมนั่นเอง เกมที่มีชื่อว่า Undertale นั่นเองนะครับนี่กาหัวใจแดงๆนี่เลย นะครับ ซึ่งเกมนี้มีตัวละครหลายตัวมากนะครับ ที่ ตัวละครใน RoV นั้น เรียกได้ว่าจะค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับยกตัวอย่างเช่น แซน ไอโครงกระดูกจอมขี้เกียจของเราที่มีรูปร่างหน้าตา ที่คล้ายคลึงกับมอทอสใน RoV ที่เป็นร่างกระดูกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องคล้ายกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมไม่อ่านแล้วกันให้ไปอ่านเองเพราะว่าผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมอ่านผิดเนี่ยผมโดนบูลลี่แน่ๆผมโดนเม้นด่าแน่ว่าเฮ้ยมึงอ่านยังไงของมึงขอโทษครับผมอ่านอังกฤษผมกากแมวเลยแหละ ถ้าถามว่าเก่งหรือเปล่าก็เก่งนะแต่ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ แม่หนูคนนี้คือคาร่านะครับ เด็กคนแรกที่ตกลงมานะฮะ ในโลกแห่ง monster พวก monster พวกนี้นะมันอยู่ใต้โลกพิภพนะครับ ซึ่งคาร่าได้ตกลงมาในภูเขานะครับนี่ Undertale แม่เกมนี้มันยัง คงความสมดุลอยู่ให้เดี๋ยว เอา รอแป๊บครับทุกคน โอเคนะฮะเรามาแบบ กว่าจะได้นะ โอเคกด B นะครับเพื่อข้าม มาเริ่มใหม่เพราะผมเพิ่งเล่นไปแล้ว12นาทีแต่ลืมอัดคลิป นี่ผมใช้ชื่อว่าอีวานะครับ ลบ เอ้ยเดี๋ยวผมกดเซฟหรือกดเริ่มใหม่เนี่ย คือ โอเคครับเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฟิปนะครับมีชื่อว่าฟิปนะ หน้าตา จะพูดว่าคล้ายคีร่าก็ไม่ใช่อะ มันก็คล้ายกันอยู่แหละเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาน่ารักเหมือนกันเลย เห็นในเกมเนี่ยแบบโอ้โหตัวอะไรเนี่ยแต่พอไปดูในรูปแฟนอาร์ตนะน่ารัก หุย มาเจอกับฟาวี่นะครับทุกคน ไอ้เจ้าดอกไม้เวนเนี่ย ผมไม่อ่านครับผมไม่อ่านอ่านเองนะ ไม่ต้องสอนเล่นไปแล้วหนึ่งเกมอ่ะ คือผมก็ไม่ได้เล่นนานละเกมเนี้ย มันจะเอา ไอ้เมล็ดข้าวให้เราครับ ย้ำว่าอย่าเก็บนะครับอย่าเก็บนะแต่ผมซน เราจะเก็บครับ ดูผลเวลาเราเก็บ เลือดหนึ่งชิบหายกูตายกูตายอย่าทำหนูหนูเป็นแค่เด็กตัวน้อยอย่าทำหนู มึงบ่นอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าทำหนูอย่าทำหนู อย่าทำหนูนะอย่าทำหนูหนูเป็นแค่เด็ก เย่ นี่ครับทอเรียกมาช่วยเราแล้ว ซึ่งฉากเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบกับในเกม RV เนี่ย มันคือเนื้อเรื่องของคีร่านะครับซึ่งฟาวี่เนี่ยจะสวมบทบาทเป็นลอริออตแล้วก็ฟิปเนี่ยสวมบทบาทเป็น คีร่านะครับส่วนทอเรียวก็สวมบทบาทเป็นเซฟิล่านะครับมาช่วยเราจากลอริออตแล้วก็พาเราไปอยู่โรงเรียนคาราโน่เนาะ ก็ถือว่าคล้ายกันอยู่แหละนิดหน่อยนิดหน่อยนะนิดหน่อย นี่เป็นจุด save นะครับจุด save เดี๋ยวมา save เสมอนะครับ เล่นไปได้2นาที33วิ ทอเรียวก็จะมาสอนนะครับ มาสอนนู่นนี่นั่นเฉยๆ แค่นี้ เป็นรหัสเปิดประตูรหัสเปิดประตูแบบโคตร รหัสเปิดประตูนะครับไอเนี่ย ไม่อ่านเนื้อเรื่องแล้วกัน โอเคไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสอนหมดเลยสอนแบบเข้าปราสาทนู่นนี่นั่นอะไรหมดเลย กดให้หมด กดให้หมด หัวคันโยกผมซนครับผมซนครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้กดนะ ผมจะซนครับ โอเค ตอนจุดนี้ก็จะเป็นจุดต่อสู้นะครับ ผม จะ spoil แล้วกันนะครับว่าเกม Undertale น่ะมันมี2โหมดให้เล่น ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเราไม่สามารถ ที่จะปรับโหมดได้นะครับ ก็คือ ผู้เล่นต้องเลือกเองนะครับว่าจะเลือกเส้นทางไหน ซึ่งจะเริ่มนะตั้งแต่ที่เราสู้กับไอ้หุ่นนี้ โอเค ซึ่งโหมดที่มีก็คือ Genocide กับ อะไรนะ ผมก็ลืมแล้วนะ คือ Genocide ก็คือให้เราฆ่านะครับ มันจะเป็นเด็กเวรที่ไล่ฆ่าคนนะครับ ย้ำว่าฆ่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราจะเจอบอสทั้งหมด 3 ตัวก็จะมี ผมไม่ spoil แล้วกัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่า บอสตัวสุดท้ายที่เราจะเจอเนี่ยก็คือแซนนั่นเอง จากเพลงในคลิปที่แล้วนะครับ เพลง แซนเนาะ ซึ่งมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นโหมดที่เราจะไม่ฆ่าใครนะครับ เรามาผูกมิตรนะครับ เพราะว่าถ้าผมได้อ่านไปแล้วนะ เนื้อเรื่องอ่ะ จะพูดถึงพวก monster ที่ใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ และพวก monster ด้วยความที่เป็น monster นะ มนุษย์เลยขับไล่ให้ลงไปอยู่ใต้พิภพโลก ซึ่งฟิปเป็นความหวัง ซึ่งมนุษย์ที่ตกลงมาอย่างเช่นฟิปคนนี้นะ ฟิปเนี่ยแหละที่จะเป็นคน ตัดสินชะตาของเหล่า monster ว่า จะให้พวกมันได้ตาย หรือจะให้กลับเข้าสังคม ทุยสังคมไปอยู่กับมนุษย์เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งวิธีที่เราจะออกไปจากใต้พิภพนี้ได้ เราต้องผ่านประตู เท่านั้นนะ ซึ่งประตูเราสามารถเปิดได้ต่อเมื่อเรามีหัวใจ ครบ7ดวงหัวใจมนุษย์กับหัวใจ monster นะ ซึ่งเราห้ามฆ่านะครับ หัวใจก็คือดวงวิญญาณเรานี่แหละ พอ ในเกมนี้นะถ้าเราตายดวงวิญญาณของเรานะ จะเป็นของคนอื่นนะครับ ซึ่งคนอื่นสามารถใช้พลังของมันได้นะครับ โอเค เข้าเรื่องกันต่อเลย ซึ่งวิธีการเล่นแบบ Genocide ให้กดโจมตีเลยนะครับ กดโจมตีเลยอย่าไปแคร์อะไร ปุ่มที่2ก็จะเป็นปุ่มพูดคุยนะครับ เพื่อเราจะคุยกัน ด้วยเหตุผลและก็ ให้เขาผูกมิตรกับเรานะครับ ต่อให้ตัวละครตัวนั้นมันจะโหดเหี้ยมแค่ไหน ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็นของนะครับ เอาไว้เราเพิ่มเลือดเนาะ มีของกินเรากินแล้วเลือดเราจะเพิ่มนะครับ ก็คือฮิลนั่นแหละ อันสุดท้ายก็จะเป็นการ เรียกว่าผูกมิตรนะครับ หรือว่าไว้ชีวิตนั่นแหละ ก็คือเราจะไม่ฆ่าเขานะครับ โอเค มากดเลยดีกว่านะครับ พูดคุยกัน เอาเลือกอันไหนก็ได้ครับ แต่ผมชอบอันที่2มั่นใจดี เรียบร้อยชนะจบ บ่นตั้งนานอ่ะ โอเคผมเลือกเส้นทางที่จะเป็นเด็กดีนะฮะไม่ใช่เด็กเวรไล่ฆ่าคนนะ คนที่ไหนล่ะ monster โอเคตอนนี้เราก็จะมา ไปตามทอเรียครับเดินตาม เจ๊แกไปเลย ไม่ต้องพูดครับ monster ห้ามกดตีนะกดตีมันตายนะครับ เราต้องเลือกให้ถูกนะครับห้ามเลือกมั่วซั่วนะครับไอหุ่น ตัวนั้นอ่ะคือหุ่นกับ มันเป็นหุ่นฝึกซ้อมอ่ะเลือกอันไหนก็ได้อ่ะอันนี้เราต้องเลือกนะครับว่าจะเอาอันไหน ตอนนี้ยังไม่ได้สู้จริงนะครับทอเรียกแค่มาแบบคือมันมากวนเฉยๆแล้วทอเรียกก็ไล่มันไปแค่นี้นะ โอเคอ่านป้ายแป๊บหนึ่งกดให้หมดนะครับ นี่แหละ จุดนี้ทอเรียกก็จะพาเราข้ามนะครับ ซึ่งมันข้ามยังไงมันต้องเดินตามรอยเท้าอ่ะนี่เห็นไหมหนามเนี่ย โอ้โห มันช่างเป็น ระบบป้องกันที่แบบ โคตรจะ โหดร้ายอ่ะ ถ้าเดินผิดนี่เหยียบตีนแตกเลยนะ ผมโซนครับเดินกลับไป เดินกลับไป กูซนนะ แม่งอย่างซนเลยกู ซนจัดจัด จุดนี้ทอเรียจะวิ่งหนีเรานะครับเพื่อทดสอบว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า โอเควิ่งไปเลย เดี๋ยวตาม มันจะไกลนิดนึงนะครับ
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เห็นเสาก็คือถึงแล้ว เสาขาวๆนะครับเสา
นี่ไง เดินเข้าไปแล้วก็กด B นี่ไงทอเรียวมาแอบอยู่ตรงนี้ โอ้โหไม่พูดต้องเดินผ่าน ใช่ไหมนั่นไง ว่าแล้ว คือผมยังเล่นไม่ถึงไหนนะครับตาที่แล้วเนี่ย คือมารู้ตัวอีกทีอ้าว คือลืมอัดคลิป เริ่มใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาพูดนะครับว่าเป็นห่วงเรานะครับแค่นี้ แบบย่อให้เลย จุดนี้ทอเรียกเอาโทรศัพท์ให้เรานะครับตรงจุดนี้แหละตรงที่คุยกันเมื่อกี้ทอเรียกเอาโทรศัพท์ให้เราเนี่ยโทรมาแล้ว อันนี้คือโทรเช็คเฉยๆนะ โอเคได้เวลาเราไปคุยกับไอ้กบนี่แหละเราถึงจะได้รู้เรื่อง โอเคครับไอ้กบเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราควรถ้ากดปุ่มฆ่าเนี่ย monster จะตายนะครับ ถ้าหากว่าวิธีการไว้ชีวิตก็คือให้ พูดคุยเขาแต่และก็ถ้าหากชื่อตัวละครที่เราสู้นั้นเป็น ตัวหนังสือสีเหลืองเราสามารถกดปุ่มที่4เพื่อทำการจบ ด่านได้นะครับจบการต่อสู้เนาะ โอเคไปกันเลย เดี๋ยวใช้ดูนะ save ก่อน save ก่อน ไหน monster มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ save 10 นาทีแล้ว นั่นไงนั่นไง โอ้ตัวนี้ เฮ้ยนี่นะครับเห็นไหมชื่อมันจะเป็นสีเหลืองแล้ว เราสามารถ กดปุ่มที่4แล้วก็กดที่สีเหลืองนี้เลย นี่ แค่นี้เราก็จะชนะเขามาแล้วครับจบเกมแบบรวดเร็วไม่ต้องทำอะไรเลย ไปหยิบลูกอมแป๊บซึ่งเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะผมหยิบเอามาหมดเลยเอาไม่มาเพิ่มเลือด ดีนิ้วดิ โอเคครับดูดิครับความซนของผมหยิบเจน โอ้ <laughs> มันตกเลยอ่ะเรามาเช็คของในตัวเช็คปุ่มไหนวะ ปุ่มไหนวะ เช็คของในตัวบนปุ่มไหนวะจำไม่ได้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวนี้ เรียบร้อยจบ แค่เนี้ย นั่นไงว่าแล้วมันต้องตก เนี่ยถ้าเราขึ้นประตูข้างหลังเราจะมาโผล่ข้างหลังนะ มาอีกแล้วพูดไม่ทันครับ โอเคชื่อไม่ใช่สีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคุยกับเขา เลือกอันที่3แล้วกัน ผมไม่เข้าใจนะครับว่าพูดอะไรอ๋ออังกฤษผมกะเฮ้ยหลบหลบหลบอย่าให้โดนอีเกือบยังไงแล้วนี่ไงชื่อเป็นสีเหลืองแล้วโอ้โหเรียกว่าเดาจนถูก นี่ครับการต่อสู้ก็จะประมาณนี้แหละถ้าเราไม่อยากฆ่าใครนะแบบว่าผูกมิตรยังไงโทเรียลโทรมาแล้ว ซึ่ง โทเรียลที่โทรมาตอนนี้ก็คือเขาจะทำอาหารให้เรานะครับเป็นขนมนะ ซึ่งเขาอยากจะให้เราเลือกนะครับว่าเอาอะไรดี ระหว่างพายกับช็อกโกแลตชิพ เราจะเลือกพายนะครับ เพราะว่ามัน เราจะเลือกพายนะฮะ มาให้เราเลือกดิโอเค นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้แหละให้เราเลือก น่าจะใช่นะ คือผมก็ไม่ได้เล่นนานแหละ ก็จำไม่ได้กดไปให้หมด ดูให้หมด ลากหินใส่เอ้ยไอ้นี่ก็ขยันมาเหลือเกินอันที่3เหมือนเดิมเลยจำได้ตัวเดิม หลบอย่าไปโดนนะครับเอ้ยโดนเรียบร้อยเสียไป2เลือดเลือดเสียไป2หลอดเรียบร้อยจบ ไอ้เวนเอ้ย ไอ้ฝีมือน่าจะตกแน่ๆ จุดนี้ผมไม่ต้องคุยครับ มันตก นั่นไง และจุดที่ไม่สามารถตกได้นะ ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วจำได้แล้วจำได้แล้วตรงนี้ นายว่าแล้วห้ามเหยียบตรงพื้นที่ที่เป็น ดอกไม้นี้มันคือ แผนวาดนะครับมันคือแผนที่ ใต้ดินเนาะ เฮ้ยมาอีกแล้วยังพูดไม่ทันขาดคำเลยอย่าทำหนูนะ อย่าบอกนะว่า ฉันจะแพ้ให้กบอย่าโอ้ย ไอเด็กเวรนี่ ฝีมือผมตกเองครับไม่ใช่เพราะเกมหรอกฝีมือผมตก <laughs> ดีนะไม่เล่น Genocide บอสแบบโคตร hard mode นะโหมด Genocide เป็น hard mode นะครับนะตก เอาเข้าไป ตกจุดนี้เราพลาดนะครับเราก็จะกลับไปใหม่ ชิดมุมเข้าไว้ ชิดมุมเข้าไว้ อันนี้ก็ขยันมาเหลือเกิน โอเคสีเหลืองนะ เดินระวังระวังนิดนึง รอด โอ้โหสองตัว สองตัวแบบนี้กูจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้อย่าอย่าอย่า เกือบ โอเคเอาออกก่อนตัวหนึ่งนะครับเอาออกก่อนตัวหนึ่งเรียบร้อย จัดการเรียบร้อยหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่ง เย้เฮ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย โอ้ยฝีมือมันเริ่มมาแล้วว่ะไอ้เจเอ้ย ฝีมือผมเริ่มมาแล้วอย่า เฮ้ยเฮ้ยโดนเฉย โอ้โหเลือดเหลือ14จาก20ลากหิน ลากหินเพื่อเปิดประตู ไอหินก้อนสุดท้ายเนี่ยตัวปัญหามันเป็นหินพูดได้ผมจำได้แล้ว นี่ไงมันจะ คือเราอยากขยับมันแต่มันไม่ยอมขยับนะมันจะขยับตัวมันเองนะ เนี่ย คือมันไปตามใจเราดูมันจะเกรียนดูมันเกรียน ดูมันขึ้นบนเฉย แบบนี้แหละที่ต้องการเพื่อน นี่มันจะเกรียนเราอีกนะ มันจะถอยหลังกลับ นั่น นั่น นั่นไง โอ้โห ยืนเฉยๆ กูปะผ่าน กูเดินผ่านก่อน อย่านะ ตัวนี้ไม่ต้องพูดมาพัมเพ จบ อย่านะ นี่เด็กดี อย่าทำให้ฉันหัวร้อน เฮ้ย นี่ไงจุด save โอ้ จุด save เนี่ยจะเลือดเราจะเต็มเลยนะครับ เลือดเรา ต่อให้เลือดเราจะเหลือ1เหลือเท่าไหร่เรา save เนี่ยก็คือเลือดเต็มเลย โอเค เลือดตอนนี้ก็14นะครับ เล่นมา17นาทีแล้ว ผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ และในเส้นทางข้างหน้าเราจะเจออะไรต่อไปใน ต่อไปนั้นไว้มาติดตาม EP ต่อไปนะครับ โอเค ไปดูไป spoil แป๊บนึง อู้ เจ้าผี รู้แล้วใครรู้แล้ว โอเค งั้นขอจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเกมนี้ต่อไปรวมถึงเป็นกำลังใจในการเก็บเม็ดส้มของผมกันด้วยนะครับสำหรับคีร่าแล้วก็ทาชินะครับ ผมเริ่มเล่น ตอนนี้ผมเปลี่ยน main เป็นทาชิแล้วเพราะว่า คือ RV ตอนเนี้ยเขาแย่งกันป่าแล้วก็เหลือ support ไว้ให้ผมนะผม ก็เลยต้องเล่นทาชิโรมมิ่งกันนะ ทาชิมันเป็นตัว sup นะครับเป็นตัว sup ตำแหน่ง fighter นะ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับ ไปเจอกัน
Yeah.